ความเป็นมาของบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด ก่อตั้งโดยคุณหญิงสุภัทรา ในปี พ.ศ. 2514 ตลอดระยะเวลาได้ให้บริการเดินเรือโดยสารมากกว่า 38 ปี โดยบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด มีการพัฒนารูปแบบการบริการอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงมาตรฐานด้านความปลอดภัยให้ได้มาตรฐานระดับสากล และมีโครงการที่จะยกระดับท่าเทียบเรือให้มีความสะดวก สะอาด ปลอดภัย เข้าถึงบริการได้ง่าย และสามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่น เพื่อให้การคมนาคมในกรุงเทพสะดวกสบายยิ่งขึ้น บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด ดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของกรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชยนาวี
จุดขายในบริการของเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยา บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด มีการพัฒนารูปแบบบริการอย่างต่อเนื่อง โดยบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยา ได้ดำเนินงานปรับปรุงท่าเรือที่สำคัญให้เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สถานีสะพานตากสิน เพื่อความสะดวกสบายต่อการเข้าถึง นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย เช่น เสื้อชูชีพ โดยบริษัทได้จัดไว้ในตำแหน่งที่สะดวกแก่การมองเห็นและนำมาใช้ ซึ่งมีการตรวจสอบสภาพและทดสอบเสื้อชูชีพอย่างสม่ำเสมอ และยังมีสายนิรภัย บริษัทได้นำสายนิรภัยมาใช้สำหรับกั้นผู้โดยสารในขณะที่เรือกำลังเข้าเทียบท่า เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารขึ้นและลงเรือในขณะที่เรือยังไม่จอดสนิท ซึ่งเป็นการลดอัตราความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดี
เส้นทางการเดินเรือ เรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาให้บริการรับส่ง 9 ท่าเรือ ที่นำไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและน่าสนใจ โดยเริ่มต้นการเดินทางจากท่าเรือสาทร ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีสะพานตากสิน ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา จอดรับส่งตลอดลำน้ำไปถึงท่าเรือพระอาทิตย์ ทั้งสิ้นรวม 9 ท่าเรือ และล่องกลับมายังท่าเรือสาทรอีกครั้งตามเส้นทางเดิม โดยนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นลงตามท่าเรือเพื่อไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ได้ตลอดเส้นทางเดินเรือ ท่าเรือที่จอดรับส่ง 9 ท่า มีดังนี้ 1. ท่าสาทร 2. ท่าโอเรียนเต็ล 3. ท่าสี่พระยา 4. ท่าราชวงศ์ 5. ปากคลองตลาด 6. ท่าเตียน 7. ท่ามหาราช 8. ท่าวังหลัง และ 9. ท่าพระอาทิตย์
รูปแบบการขนส่ง 1. เป็นเรือสำหรับการท่องเที่ยวตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา 2. สามารถจัดโปรแกรมท่องเที่ยวได้เอง 3. กำหนดเวลาในการเดินทางได้เอง 4. เป็นการท่องเที่ยวที่มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยหรือความต้องการของนักท่องเที่ยว
เรือโดยสารพิเศษ สำหรับการท่องเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยา มีความสะดวกสบายด้วยเรือโดยสารขนาดใหญ่ที่มีความปลอดภัย พร้อมกับมัคคุเทศก์ที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว บรรยายสดตลอดการเดินทาง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยเส้นทางเดินเรือคือ จากท่าเรือสาทรถึงท่าเรือพระอาทิตย์
เปิดบริการทุกวัน เวลา 9:30 ถึง 4 โมงเย็น เรือจะออกทุก 30 นาทีจากท่าเรือสาทร บัตรท่องเที่ยวมีราคา 150 บาทต่อวัน ไม่จำกัดเที่ยวโดยสาร สามารถจุลูกค้าได้ 150 คนต่อเที่ยว มีจุดจำหน่ายบัตรตามสถานที่ดังนี้ 1 บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด ที่ท่าเรือสาทรและท่าเรือพระอาทิตย์ 2 ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว BTS สถานีสยามและสถานีสะพานตากสิน
นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพราะในย่านสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นวัดวาอาราม โบราณสถาน เมืองเก่าแก่ และยังเป็นการท่องเที่ยวที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของประเทศไทย ว่ามีวิถีชีวิตอย่างไร โดยมองเห็นได้จากบ้าน ชุมชนที่ตั้งอยู่สองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ชาวต่างชาติสนใจการท่องเที่ยวโดยเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยามากขึ้น แต่ในปัจจุบันนี้ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ได้มีการลงทุนของภาคเอกชนที่ช่วยเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนกรุงเทพและคนไทย ให้รู้จักและคุ้นเคยกับการท่องเที่ยวทางน้ำมากยิ่งขึ้น ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายที่ทางบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด ต้องการที่จะดึงดูดให้เข้ามาใช้บริการ โดยจากการออกพื้นที่ครั้งนี้ กลุ่มลูกค้าชาวไทยส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น ที่ชอบการท่องเที่ยวแบบตะลุยเมือง ใช้การวางแผนของตัวเองว่าจะไปยังไง ไปสถานที่ใดก่อน ท่าเรือไหนมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง แหล่งอาหารการกินที่น่าสนใจอยู่ที่ท่าเรือใด โดยใช้สถานการณ์เฉพาะหน้าในการตัดสินใจ ซึ่งทำให้มีความท้าทาย ตื่นเต้นในการเดินทางครั้งนี้ ระดับประเภทการบริการ เป็นการบริการชั้นประหยัด เพราะการเดินทางที่มีค่าบริการต่ำ สามารถไปได้หลายแห่ง แต่การบริการก็จะอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับราคาด้วย อาจไม่มีเก้าอี้ที่นั่งสบายพอ และการบริการอื่นๆที่ดีเยี่ยม เช่น บริการอาหารและเครื่องดื่ม แต่ก็เป็นที่พึงพอใจของนักท่องเที่ยวที่มีรายได้ปานกลาง หรือต้องการที่จะประหยัดงบประมาณในการท่องเที่ยว เพราะหากค่าโดยสารมีราคาต่ำ ยิ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มาก ทำให้มีนักท่องเที่ยวมากขึ้น และมีการเพิ่มความถี่ในการออกเรือมากขึ้น เป็นผลให้รายได้ของบริษัทมีมากขึ้นอย่างชัดเจนจากการเพิ่มความถี่ของการออกเรือ
การแข่งขัน มีสภาพตลาดการแข่งขันแบบผู้ขายน้อยราย เรายกตัวอย่างคู่แข่งมาหนึ่งบริษัทคือ ทรัพย์ธนคร
ทรัพย์ธนครเป็นผู้ให้บริการเรือในลำน้ำเจ้าพระยา ด้วยประสบการณ์ในลำน้ำเจ้าพระยาที่มีมากกว่า 30 ปี ทำให้ทางบริษัทได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานราชการต่างๆ โดยได้มีการนำเรือของเราเข้าไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานทางราชการอยู่เป็นประจำ ด้วยความเป็นมืออาชีพและประสบการณ์อันยาวนานในลำน้ำเจ้าพระยา จึงทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจว่าทุกครั้งที่เดินทางกับเรา ท่านจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เรือท่องเที่ยว มีการจัดล่องเรือท่องเที่ยวไหว้พระเก้าวัด เช่น ล่องเรือท่องเที่ยวไหว้พระเก้าวัดเสริมดวงชะตา ล่องเรือท่องเที่ยวไหว้พระเก้าวัดพระอารามหลวง ซึ่งบริษัทคู่แข่งนี้มีความคล้ายคลึงกับบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดค่อนข้างมาก แต่ทรัพย์ธนครจะเป็นการท่องเที่ยวเป็นรูปแบบที่ทางบริษัทจัดมาให้ ทั้งเรื่องเวลาและสถานที่ ซึ่งในปัจจุบันนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่สนใจการท่องเที่ยวในรูปแบบการบริการที่สามารถเลือกการเดินทางได้ด้วยตนเอง และไม่จำกัดเวลา อาจทำให้บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด ได้เปรียบในการแข่งขันทางการตลาดในด้านนี้ และอาจแข่งขันกันได้ในเรื่องของการบริการ ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความคุ้มค่าด้านราคาที่จะเป็นกลไกหลักในการเอาชนะคู่แข่งได้ ซึ่งราคาของสองบริษัทแห่งนี้ บริษัทที่จะได้เปรียบด้านกลไกราคาอาจเป็นบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด เพราะมีราคา 350 บาทต่อที่นั่ง แต่ทรัพย์ธนครราคาจะอยู่ที่ 499 บาทต่อที่นั่ง ส่วนในเรื่องด้านการบริการมีเหมือนกันคือ มีมัคคุเทศก์และเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก บริการน้ำดื่มระหว่างทาง ประกันอุบัติเหตุ ซึ่งทางด้านทรัพย์ธนครอาจต้องคิดกลไกทางด้านราคาขึ้นใหม่ เพื่อแข่งขันกับบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด
การส่งเสริมการตลาด 1. การใช้พนักงานขาย ด้านหน้าของจุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร จะมีพนักงานขายยืนมากมายหลายคน เพื่อคอยต้อนรับ เชิญชวน และคอยประชาสัมพันธ์ข้อมูลการท่องเที่ยวด้วยเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาให้กับนักท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวไม่รู้สึกโดดเดี่ยวกับการมาใช้บริการที่บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด จึงเป็นจุดหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ซึ่งการทำเช่นนี้ทำให้บริษัทมีการประเมินความต้องการและความสนใจของนักท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้น เนื่องจากการใช้พนักงานขายเป็นการแสดงกิริยาโต้ตอบกันแบบซึ่งหน้า ทำให้ผู้บริการได้เห็นถึงปฏิกิริยาของนักท่องเที่ยวอย่างชัดเจน
2. การส่งเสริมการขาย ส่งเสริมการขายไปยังผู้ใช้บริการ โดยจัดทำตั๋วแบบเหมาจ่ายต่อวัน ด้วยราคา 150 บาท ไม่จำกัดเที่ยวโดยสาร ซึ่งแต่ก่อนเป็นตั๋วเที่ยวเดียวราคา 40 บาทต่อหนึ่งท่าเรือ ทำให้ปัจจุบันลูกค้าส่วนใหญ่จะเลือกซื้อแต่แบบเหมาจ่ายในราคา 150 บาท เพราะมีความคุ้มค่ากว่า และสบายใจในการเดินทางที่มีอย่างไม่จำกัดรอบ ส่วนลด 30 บาท สำหรับเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยา จากราคา 150 บาท เพียงแค่ลูกค้า AIS นำโทรศัพท์มือถือมาแสดงเพื่อขอโค้ดในการรับสิทธิพิเศษ ณ จุดจำหน่ายตั๋ว ท่าเรือสาทร และท่าพระอาทิตย์
3. การโฆษณา มีการโฆษณาเกี่ยวกับข่าวสารด้านการท่องเที่ยวในอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ประชาชนได้เห็นโดยทั่วกัน โดยเลือกการไหว้พระเก้าวัดมาเป็นจุดขายของการท่องเที่ยวทางน้ำครั้งนี้ เพราะประชาชนคนไทยส่วนใหญ่สนใจในเรื่องของการทำบุญ ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยทำกันเป็นประจำทุกปี แต่การท่องเที่ยวครั้งนี้ก็ได้รับรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย เพราะพวกเขามักจะสนใจในเรื่องของวัดวาอารามของประเทศไทย และสนใจที่จะเข้ามาดูความเป็นมาของศาสนา วัฒนธรรมของคนไทยอีกด้วย ส่วนใหญ่บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด จะเน้นการโฆษณาทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าขายตั๋วทาง www.thaiticketmajor.com ในหมวดของการท่องเที่ยว อย่างเช่นตัวอย่างดังรูป 4. การประชาสัมพันธ์ เรือท่องเที่ยวจากบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด จะมีการออกหนังสือแนะนำการเดินทางไปแต่ละท่าเรือให้กับผู้โดยสาร เมื่อผู้โดยสารได้ทำการซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วตามภาพดังต่อไปนี้ โดยภายในหนังสือแนะนำการเดินทางเล่มนี้ ในเล่มจะประกอบไปด้วย ประวัติความเป็นมาของเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยา สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในแต่ละท่าเรือ พร้อมกับคำอธิบายของสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่งอย่างชัดเจน มีการบอกแหล่งอาหารการกินที่มีชื่อเสียงของแต่ละท่าเรือ และบอกแผนที่เส้นทางการเดินเรือฉบับเข้าใจง่าย รวมถึงบอกแผนที่การเดินเรือพร้อมกับแผนที่การขนส่งทางบกคือรถไฟฟ้า BTS นั่นเอง
รูปแบบการขนส่ง 1. ขนส่งทางน้ำหรือทางเรือ 2. ขนส่งรถยนต์ เริ่มต้นการท่องเที่ยวจากท่าเรือสาทรไปยังปากคลองตลาด เพื่อรับประทานอาหารมื้อแรก หลังจากนั้นกลับมารอที่ท่าเรือปากคลองตลาด เพื่อไปยังท่าเตียน เมื่อถึงท่าเตียนแล้วได้เดินมาตลาดท่าเตียนโดยห่างจากท่าเตียนประมาณ 50 เมตร หลังจากนั้นได้เดินต่อไปยังวัดโพธิ์เพื่อเยี่ยมชมวัดวาอารามที่สำคัญของประเทศไทย เส้นทางต่อไป ทางกลุ่มได้กลับมานั่งเรือไปยังท่ามหาราช เป็นสถานที่ที่มีความสวยงาม มีแหล่งอาหารการกินมากมาย พอเสร็จจากท่าเรือมหาราชแล้วทางกลุ่มได้นั่งเรือไปลงที่ท่าเรือวังหลัง เมื่อลงจากท่าเรือแล้ว ทางกลุ่มได้ต่อรถสองแถว ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการขนส่งครั้งแรกของเราในการท่องเที่ยวครั้งนี้ โดยจะมุ่งหน้าไปยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี เหตุผลที่เลือกการนั่งสองแถวก็เพราะว่า สมาชิกในกลุ่มมีกันทั้งหมด 10 คน โดยเป็นการเหมาไปซึ่งจะมีค่าใช้จ่าย 10 บาทต่อคน เป็นการประหยัดกว่านั่งรถโดยสารประเภทอื่น เช่น แท็กซี่ และต้องการความรวดเร็วในการเดินทางครั้งนี้ พอลงรถสองแถวแล้วเนี่ยเราก็เดินต่อเข้าไปในซอยเพื่อที่จะไปรับชมเรือพระราชพิธี หลังจากเสร็จการชมแล้วได้เลือกใช้รถโดยสารประเภทแท็กซี่ เพราะว่าทางที่อยู่ ณ จุดนั้นไม่มีรถโดยสารประเภทอื่นที่จะผ่านไปยังท่าเรือวังหลัง เหตุผลหลักเพราะต้องการความรวดเร็วที่จะกลับไปยังท่าเรือวังหลัง เพราะว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นการท่องเที่ยวในระยะเวลา1วัน หลังจากนั้นทางกลุ่มก็ขึ้นเรือที่ท่าเรือวังหลัง เพื่อไปท่าเรือสุดท้ายคือท่าพระอาทิตย์ เป็นปลายทางของสถานีในการท่องเที่ยวครั้งนี้ เมื่อลงที่ท่าเรือพระอาทิตย์แล้ว ทางกลุ่มได้เดินทางไปยังอาคารจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์ด้วยการเดินเท้า เมื่อเยี่ยมชมนิทรรศการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป้าหมายในการเดินทางล่องเรือครั้งนี้ และได้เดินทางกลับไปยังท่าเรือสาทร ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทาง โดยนั่งเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยากลับในเส้นทางการเดินเรือเดิม